สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆ นำมาฝากท่านผู้ฟังเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับ วันนี้ครูกฎจะมาเล่าในหัวข้อ การแผ่เมตตาสั้นๆก่อนนอน ท่านผู้ฟังครับเรื่องราวบาปบุญคุณโทษ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎด้วยนะครับ การแผ่เมตตาเป็นสิ่งที่โบราณบัณฑิตทั้งหลาย ปฏิบัติต่อกันมาตามลำดับ เพราะเห็นประโยชน์ว่าการแผ่เมตตานี้ จะทำให้ผู้ปฏิบัติเป็นประจำมีจิตใจอ่อนโยนเยือกเย็นลงได้ และทำให้มองเห็นว่าการที่เป็นมนุษย์หวังดีต่อกันนั้น เป็นทางนำให้โลกเกิดสันติสุขได้ และเมื่อตัวเองได้รับความสุขแม้เล็กน้อย ก็ต้องการให้เพื่อนร่วมโลกได้รับความสุขอย่างนั้นบ้าง จึงได้แผ่กระจิตใจ อันเยือกเย็นและอ่อนโยนนั้นไปยังผู้อื่น ผู้ได้รับเมตตาจิตนั้น ก็จะพลอยมีจิตใจอ่อนโยนเยือกเย็น และได้พบกับความสุขทางใจไปด้วย ด้วยเหตุแห่งการแผ่เมตตาไปอย่างเพื่อนมนุษย์เช่นนี้ จึงทำให้มนุษย์และสัตว์อยู่กันด้วยความมีน้ำใจดีต่อกัน รักใคร่ กันฉันพี่น้อง และหันหน้าเข้าหากันด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ทำให้อยู่กันด้วยความอบอุ่นไว้วางใจกัน ปราศจากความระแวงกันและกัน เป็นเหตุให้ไม่เบียดเบียนกัน แต่จะอุดหนุนเกื้อกูลกันและกันด้วยน้ำใสใจจริง การแผ่เมตตาท่านบอกว่า ให้ฝึกแผ่ให้ตนเองก่อนแล้วจึงแผ่ไปยังคนใกล้ชิด ก่อนที่จะอุทิศบุญนั้นให้ตั้งสติหายใจลึกๆยาวๆ นึกถึงบุญกุศลที่เราได้ทำมา เท่าที่เราจำได้ว่า เราทำความดีอะไรมาบ้าง และอธิษฐานจิตไว้ก่อน อธิษฐานจิตนั้นหมายความว่า ให้ตั้งสติสัมปชัญญะ เมื่อสำรวมกายวาจาใจ ได้ตั้งมั่นแล้ว จึงแผ่เมตตาไว้ในใจสักครู่หนึ่ง มีเมตตาดีแล้ว ก็อุทิศส่วนกุศลให้แก่บิดามารดา ปู่ย่าตายายเทวดาประจำตัว และเจ้ากรรมนายเวรของเราเป็นต้น ว่าเราได้บำเพ็ญอุทิศกุศลให้แล้ว ได้กุศลแล้ว ขออโหสิกรรมจะรู้สึกปลื้มปิติตื้นตันขึ้นมา ถ้าหากท่านมีสมาธิ น้ำตาของท่านจะร่วง ขนพองสยองเกล้า เป็นปิติเบื้องต้น การแผ่เมตตานั้น ต้องมีสมาธิก่อน มีพลังส่ง มีเมตตาในตัวเองก่อน แล้วค่อยแผ่อุทิศส่วนกุศลให้ผู้อื่น จะได้ผล ทำบ่อยๆวันละหลายๆครั้ง จนสภาวะจิตชิน เพื่อเป็นรากฐานบุญของตัวเอง และพร้อมที่จะส่งให้ผู้อื่นอยู่เสมอ ส่วนการกรวดน้ำ เน้นกรวดน้ำโดยใช้น้ำจริงๆ เพราะจะฝากพระแม่ธรณีให้เป็นทิพยานโดยตรง ขอให้ตั้งใจทำและหมั่นทำเป็นประจำ เพราะก่อนชีวิตจะรุ่งเรือง มารมันจะมาสกัดทุกรูปแบบ ที่จะให้เลิกทำแม้คุณจะถูกกดดันด้วยเรื่องการเงินอย่างไร ก็ขอให้อดทนอย่าท้อ ถ้าทำงานมีธุรกิจก็แผ่ให้ธุรกิจบริวารลูกค้าที่มาติดต่อ แผ่ไปเลยให้ครอบคลุมบริษัทเรา ให้เพื่อนร่วมงานด้วย ให้เจ้ากรรมนายเวร ทุกวันเป็นประจำ ถ้าแผ่เมตตาด้วยพลังจิตที่ดี ทำทุกอย่างที่เป็นบุญ ถึงจะทำให้ชีวิตรุ่งเรืองเร็ว และถึงขอพรให้ตัวเอง คำแผ่เมตตาสำหรับตนเอง อหังสุขิโตโหมิ นินทุกโข อเวโร อัพยาปโช อนีโค สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอข้าพเจ้าจงถึงความสุข ปราศจากความทุกข์ไม่มีเวรไม่มีภัย ไม่มีความคับแค้นใจ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเถิด คำแผ่เมตตาไปสู่ผู้อื่น สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ นินทุกขา อเวรา อัพยาปัชชา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงถึงความสุข ปราศจากความทุกข์ไม่มีเวรไม่มีภัย ไม่มีความคับแค้นใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเถิด อานิสงส์ของการแผ่เมตตา สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ในพระบาลี อังคุตตรนิกายว่า ผู้แผ่เมตตาเป็นประจำ ย่อมได้รับอานิสงส์สิบเอ็ดประการดังนี้ หลับเป็นสุข คือหลับสบายหลับสนิท ตื่นเป็นสุข คือเมื่อตื่นขึ้นมาก็สบายตัวสบายใจ หายอ่อนเพลียไม่มีอาการง่วงติด ต่ออีกไม่ฝันร้าย คือไม่ฝันเห็นสิ่งเลวร้าย ทำให้สะดุ้งตื่นกลางคัน หรือไม่ฝันหวาดเสียวต่างๆ เป็นที่รักของคนทั่วไป คือ จะเป็นคนมีเสน่ห์ไปที่ใดก็ปราศจากศัตรูผู้คิดร้าย แม้ผู้ไม่ชอบใจก็จะกลับมาชอบได้ เป็นที่รักของอมนุษย์ทั่วไป คือแม้สัตว์ต่างๆ ก็รักผู้แผ่เมตตาไม่ขบกัด ไม่ทำร้าย ทำให้ปลอดภัยจากเขี้ยวงาทุกชนิด เทวดารักษาคุ้มครอง คือ จะเดินทางไปไหนมาไหนเทวดาจะคุ้มครอง ให้ความปลอดภัยตลอดเวลา จะไม่ประสบอุปัทวภัย ทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ ไฟ ศาสตรา ยาพิษ ไม่แผ่วผ่าน คือสิ่งเหล่านี้จะทำอันตรายไม่ได้ จะปลอดภัยจากสิ่งเหล่านี้ จิตเป็นสมาธิเร็ว คือ ผู้แผ่เมตตาเป็นประจำ ถ้าทำสมาธิ จิตจะสงบนิ่งได้เร็ว หรือจะอ่านหนังสือจะทำงานอันใดก็ตาม จิตจะไม่ฟุ้งซ่าน ย่อมตั้งใจได้เร็ว ทำงานนั้นสำเร็จสมประสงค์ หน้าตาผิวพรรณจะผ่องใส คือผู้มีเมตตาจิตเป็นประจำ หน้าตาและผิวพรรณจะมีน้ำมีนวล มีเสน่ห์เรียกความสนใจได้ จะดูอิ่มเอิบตลอดเวลา แม้จะมีอายุมาก แม้รูปร่างหน้าตาจะสวยงาม แม้จะไม่ได้รับการแต่งเติมด้วยเครื่องสำอางใดๆ หน้าตาผิวพรรณก็ผ่องใสน่าดูน่าชมได้เสมอ ไม่หลงเวลาตาย คือเวลาใกล้ตายจะไม่หลงเพ้อละเมอ หรือโวยวายอย่างนั้นอย่างนี้ หรือไม่ดิ้นทุรนทุราย เป็นที่น่าเวทนาของผู้พบเห็น จะสิ้นใจอย่างสงบเหมือนนอนหลับไป ฉะนั้น เมื่อไม่อาจบรรลุธรรมชั้นสูง ย่อมเข้าถึงพรหมโลก คือผู้มีเมตตาจิตเป็นประจำ แม้ไม่ได้บรรลุธรรมชั้นสูงขึ้นไปกว่านี้ ก็ย่อมจะไปบังเกิดในพรหมโลก อันเป็นที่เกิดของผู้ได้ฌาน เพราะฉะนั้นผู้ประสงค์เป็นที่รักเป็นที่นับถือของผู้อื่น หรือหวังความสุขความสงบเยือกเย็นแห่งจิต จึงควรได้แผ่เมตตากันดูเถิด สร้างเมตตาธรรมไว้ในใจ ดีกว่าจะมานั่งเดือดร้อนใจ ด้วยไฟโกรธ ไฟริษยาอาฆาต และดีกว่าจะมาเสียเวลา หาณเมตตามหานิยมณหน้าทอง เพื่อเพิ่มเสน่ห์ให้แก่ตัวเอง เพราะวิธีปลูกต้นเมตตานี้ไม่ทำให้หนักตัวเพราะพกพาไปไม่ต้องกลัวหาย และไม่ต้องกลัวถูกขโมย เพราะมีติดตัวติดใจเป็นประจำอยู่ตลอดเวลา เมตตาภาวนาจะให้อานิสงส์ทั้งหมดนี้ ได้ตามกำลังของการปฏิบัตินั้นๆ ความรับรู้ถึงอานิสงส์ของเมตตาจะมีประโยชน์มากต่อพฤติกรรมของบุคคลและสังคม เมตตาเป็นความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข และไม่อยู่ในกองทุกข์ เช่น ไม่มีทุกโศกโรคภัยเป็นต้น นี่รวมไปถึงความปรารถนาให้สรรพสัตว์สามารถหลุดพ้นด้วย เมตตาจิตไม่มีพยาบาทในสมาธิ มีแต่ความสุขความปรารถนาดี การแผ่ออกไปย่อมได้รับความสุขความปรารถนาทั่วกัน ส่วนแรกเป็นความรู้สึกที่มีความสุข ผู้แผ่จึงย่อมหลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุขและไม่ฝันร้าย ส่วนที่สองมาจากผลสะท้อนกลับของความรู้สึกทางบวกที่ผู้อื่นได้รับโดยปกติ จะมีปฏิกิริยาในทำนองเดียวกัน ความมากน้อยขึ้นอยู่กับคุณภาพจิตของตน และผู้คนที่เกี่ยวข้องว่าเป็นอย่างไร ผู้ที่มีเมตตาจะไม่ประทุษร้าย และจะไม่ใช้ให้ผู้ใดกระทำสิ่งนั้นแทนตน เมื่อถูกให้ร้ายหรือทำร้าย ก็ไม่ให้ร้ายหรือทำร้ายตอบ โอกาสของความรุนแรงจึงลดลง เมื่อผู้ใดมีเมตตา ผู้ที่เกี่ยวข้องก็จะได้รับบรรยากาศแห่งความสุข ซึ่งเท่ากับช่วยรักษาอารมณ์ของผู้อื่นในขณะเดียวกัน กระแสของเมตตาทั้งในระดับของจิตและพฤติกรรมที่สืบเนื่องกัน จึงมีผลต่อความสัมพันธ์ทางสังคม สังคมรอบข้างย่อมมีความสงบสุข และมีไมตรีจิตตามไปด้วย เมตตารวมทั้งความกตัญญูเป็นความดีงาม การภาวนาที่ระลึกถึงเมตตาและกตัญญูจึงเป็นสุภกรรมฐาน การแผ่เมตตาเริ่มที่มารดาบิดา และผู้มีพระคุณก่อน ผู้ใกล้ชิด และผู้อื่น จากนั้นจึงขยายวงออกไป ทั้งประเภทบุคคลและสัตว์โลกที่มองไม่เห็น จิตที่ปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขและพ้นทุกข์นั้น ย่อมเป็นที่สรรเสริญ แม้ว่าเทวดาและอมนุษย์จะไม่ได้จัดอยู่ในภพของมนุษย์ ซึ่งโลกสมัยใหม่ถือเป็นเรื่องเหนือจริง การแผ่เมตตาต่อเทวดาและอมนุษย์ ก็จะช่วยให้รู้สึกมั่นคงปลอดภัย และไม่หวาดระแวง เทวดาและอมนุษย์ที่รับรู้ ย่อมมีสาธุการด้วย พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ที่เจริญเมตตาเจโตวิมุตติ จะเป็นผู้ที่อมนุษย์กำจัดได้ยาก สำหรับความศรัทธาเรื่องเทวดาและอมนุษย์ บางรายมีจิตที่โลดโผน อาจมีประสบการณ์ทางจิตที่โลดโผนตาม ยากที่จะบอกได้ว่าสิ่งที่สัมผัสนั้นจริงหรือไม่อย่างไร เพราะเป็นประสบการณ์และการตีความเฉพาะบุคคล อย่างไรก็ตามบุคคลจำนวนมาก มักส่งจิตออกไปเห็นสิ่งที่ไม่มี บ้างสัมผัสสิ่งที่พิเศษจริง เช่นกลิ่นหอมประณีตเป็นต้น การสัมผัสนี้มาจากจิตที่สงบ ย่อมไม่อาจมาจากจิตที่กังวลสงสัย การแผ่เมตตานั้นเป็นการสละสุขให้สัตว์โลกอย่างเสมอกัน จึงไม่ควรติดใจว่าเทวดาและอมนุษย์ อย่างเช่นนักศิษย์วิทยาธร เปรต หรืออสูรกายมีจริงหรือไม่ และจะรับกระแสจิตได้อย่างไร สมัยหนึ่งพระพุทธองค์ตรัสแก่ พระมาลุงกยบุตรว่าเมื่อต้องลูกศรมีพิษพึงมุ่งรักษาไม่มัวถามว่าผู้หญิงมีวรรณะใด ผิวสีใดอยู่ที่ไหน เก่าทันเป็นเช่นไรหรือว่าตนต้องรู้จักสอนให้ดีเสียก่อน เมตตาภาวนาทำให้จิตเข้าถึงฌาน จิตมีความสงบและความสุข ความปรารถนาดุจไฟ ความโลภดุจพิษ และความโกรธดุจศัตรา ย่อมเสื่อมดับในใจตน ร่างกายได้รับประโยชน์จากจิตที่พัฒนาไป ศัตรูได้เห็นไมตรี ผู้ที่มีอารมณ์โกรธพยาบาท ก็อาจรับรู้ถึงกระแสเมตตาของผู้อื่น ปฏิกิริยาที่เป็นความรุ่มร้อนและแก่งแย่งให้ร้าย และโกรธแค้นก็จะเบาบางลงด้วย การแผ่เมตตาเป็นการน้อมจิตไปนำพาไปในสมาธิ การปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอและมีการเจริญเมตตาร่วมด้วย จะทำให้จิตสงบไม่กังวล และตั้งมั่นได้อย่างรวดเร็ว ในพระสูตรมีกล่าวถึงผิวพรรณสีหน้าที่สดใสซึ่งชี้ว่า พุทธสาวกที่อยู่ในวิหารธรรมอันละเอียด ปกติมีอินทรีย์ที่ผ่องใส ดังเช่นที่พระสารีบุตรทักพระโมคคัลลานะ และพระอนุรุทธเป็นต้น เมตตาภาวนาเป็นภาคสมถะผู้ที่เจริญเสมอ มักมีจิตที่สงบไม่เครียด และมีการพักผ่อนทางสมอง มีการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ พบการเจริญเมตตาว่ามีผลที่ช่วยลดระดับของสารความเครียดในร่างกาย และมีผลต่อความถี่ของคลื่นสมอง ซึ่งสัมพันธ์กับการพักผ่อนนอนหลับด้วย เมตตาจิตเป็นจิตแห่งความสุข จึงมีผลดีต่อร่างกาย การตรวจสอบทางวิทยาในปัจจุบันนับว่า พบความสัมพันธ์นั้นบ้างแล้ว การไม่หลงลืมสติตาย เป็นผลมาจากการเจริญภาวนา เกิดขึ้นในกระบวนการปฏิบัติทางจิตที่มีสติสัมปชัญญะ สติที่เท่าทัน จะมีความสมบูรณ์มากขึ้นตามสมาธิจิต เมื่อถึงวาระสุดท้ายสติที่เท่าทันและสมบูรณ์ จะช่วยให้จิตตั้งมั่น เมตตาจะทำให้จิตไม่เพ้อ และจากไปด้วยความสุขสงบ หลวงปู่ที่วา อาภากโรกล่าวว่า ผู้ที่เจริญเมตตาเป็นประจำ จะจากโลกไปด้วยไม่ทุกข์ ไม่แย้งกับความตาย การยอมตายที่มีจิตลึกจะไปเกิดในสวรรค์ชั้นสูง ถ้าปฏิบัติไม่ถึงนิพพานก็ไปพรหมโลก ถ้าสมาธิไม่ถึงก็ไปสวรรค์ ท่านแนะนำว่า เมตตาภาวนาเป็นบารมีที่ต้องสร้าง ในอนุรุตตสูตร พระอนุรุตตอบคำถามพระเถระเรื่องเทวดามีรัศมีแตกต่างกันว่า เป็นเพราะเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ มีการน้อมใจแบบมหัคคตะที่แตกต่างกันในความบริสุทธิ์ และขอบเขตของการแผ่ เมตตา อัปปมัญญา เป็นการแผ่ที่สามารถพาจิตผ่านรูปฌานไปจนถึงอรูปฌานที่สอง ถ้าเจริญถึงขั้นอุเบกขา อัปปมัญญา ซึ่งไม่ทุกข์ไม่สุข หรือว่างจากอารมณ์ของเมตตา ก็จะพาจิตไปถึงอรูปฌานที่สาม ที่อยู่กับรูปฌานและอรูปฌาน เป็นการเข้าถึงรูปพรหมและอรูปพรหม พรหมเป็นชั้นต่างๆของจิตที่สูงและละเอียดกว่าภพภูมิของเทวดา ถ้าปฏิบัติไปยังไม่ถึงขั้นบรรลุธรรม จิตจะอยู่ที่ภพของพรหม ซึ่งมีชั้นพรหมสุทธาวาส สำหรับพระอนาคามี แม้ยังไม่ถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ความสุขอันประณีตจะเกิดกับตน ความหอมแห่งเทพ และพรหมที่ไม่เคยสัมผัสได้ก็จักได้สัมผัส ความรับผิดชอบและอริยทรัพย์ที่ไม่เคยรู้จักจะได้รู้จัก ครับท่านผู้ฟัง นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ครูกฎนำมาเล่า ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้นะครับ หากครูกฎผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สุดท้ายนี้กระผมก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง ญาติธรรมทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ